สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ลานนาเซ็นเตอร์มาร์ทสาขาฝาง ร้านของเราตั้งอยู่ที่หน้าบุญสิริฝางนะคะ วันนี้เรามีติดตั้งงานชั้นให้ลูกค้าที่อำเภอแม่อาย เลยขออนุญาตลูกค้าถ่ายรีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันค่ะ งานชั้นของเราเป็นงานชั้นที่แข็งแรงทนทาน รับน้ำหนักได้เยอะอีกด้วยค่ะ งานชั้นของเรามีความสูง 3 ระดับด้วยกันนะคะ เริ่มตั้งแต่สูง 120 เซนติเมตร 150 เซนติเมตร และ 180 เซนติเมตรค่ะ หรือหากลูกค้าท่านใดสนใจต้องการสินค้านอกเหนือจากที่กล่าวมา สามารถสั่งผลิตได้อีกด้วยนะคะ ที่เรากำลังติดตั้งให้ลูกค้าตอนนี้ จะเป็นขนาดความสูงที่ 150 เซนติเมตรค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้ามาดูสินค้าจริงได้ที่ร้านนะคะ ลานนาเซ็นเตอร์มาร์ทของเรายังมีหลายสาขาทั่วภาคเหนือเลยค่ะ ร้านเปิดบริการทุกวันหยุดแค่วันที่ 1 ของเดือนเท่านั้น หากลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะ หรือตามเว็บไซต์ด้านบนได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ